สวัสดีค่ะ บ่ายนี้มีอะไรในวันนี้นะคะ นุ่นยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมแห่งราชสำนักฝ่ายใน ทั้งดนตรีนาฏศิลป์และก็ศิลปะแขนงต่างๆในยุครัตนโกสินทร์จวบจนถึงวันนี้นะคะ ก็ได้มีการรวบรวมเป็นแหล่งการเรียนรู้สามศิลป์รัตนโกสินทร์ค่ะ คุณผู้ชมคะแหล่งการเรียนรู้สามศิลป์รัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นดุริยศิลป์ทัศนศิลป์และก็นาฏศิลป์ค่ะวันนี้นุ่นยังอยู่กับพี่ป่านนะคะที่จะมาเป็นวิทยากรให้กับเราค่ะสวัสดีค่ะพี่ป่านค่ะพี่ป่านคะแนวคิดของการสร้างแหล่งการเรียนรู้สามศิลป์รัตนโกสินทร์เรามีแนวคิดอะไรและเพื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ก็ตึกดุริยศิลป์เนี่ยในอดีตก็จะเป็นตำหนักที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุฑารัตนราชกุมารีนะครับที่นี่ก็ใช้เป็นที่ เรียนที่สอนของสาขาวิชาดนตรีพอมาเปลี่ยนเป็นแหล่งการเรียนรู้เนี่ยเราก็จัดแสดงเกี่ยวกับพัฒนาการของดนตรีไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง สอง สามเรื่อยมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันแล้วก็จะมีประวัติครูศิลปินต่างๆในกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็มีเครื่องโคโรแกรมถ้าเกิดใครอาจจะยังไม่เคยฟังเครื่องดนตรีสมัยก่อนที่อาจจะหาคนเล่นยากแล้วสามารถที่จะดูได้รอบด้านเลยว่าเครื่องดนตรีแบบนั้นเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เสียงเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
เป็นสื่อมัลติมีเดียนั่นเอง
ใช่เป็นมัลติมีเดีย
แล้วเวลาที่จุดที่นุ่นสนใจมากคือเดินเข้ามาได้ยินเพลงลาวดวงเดือน
เรื่องเดือนใช่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดดึงดูดอีกจุดหนึ่งของอาคารดุริยศิลป์นะครับก็คือจะเป็นฆ้องนะครับถ้าเราสังเกตเห็นจะอยู่ข้างบนเพดานของอาคารเนี่ยคือแต่ว่าเป็นของจริงนะครับข้างในเนี่ยเราก็ตีโดยไม้ของจริงแต่ว่าใช้ระบบเซ็นเซอร์ถ้าเกิดเดินผ่านครบห้าครั้งเนี่ยก็จะเล่นเป็นเพลงลาวดวงเดือนหนึ่งบรรทัดครับ
อืม อืมก็เรียกว่าเป็นความรู้ในเรื่องของดุริยศิลป์ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ส่วนตึกถัดไปเป็นตึกทัศนศิลป์มีความสำคัญอะไรคะ
ใช่ครับ ตึกทัศนศิลป์ในอดีตก็จะเป็นตำหนักที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทรทิพยนิภาแล้วก็ใช้เป็นอาคารเรียนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะจัดแสดงเกี่ยวกับทัศนศิลป์ก็คือจะเป็นพัฒนาการศิลปะของกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งหมดในนั้นไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมหรือว่าทางด้านเครื่องแต่งกายต่างๆก็จะอยู่ที่ตึกนั้นครับ
ค่ะ เป็นการนำเสนอในรูปแบบของมัลติมีเดียอีกหรือเปล่าคะ
ใช่เช่นกันครับ
คือความงดงามของศิลปะเหล่านี้แหละจะเป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ได้ศิลปะวัฒนธรรมได้อ่ะไปในส่วนของตึกสุดท้ายคือตึกนาฏศิลป์ต้องไปทางด้านนู้น
ใช่ครับ นาฏศิลป์ ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ แม่คุณผู้ชมคะเรื่องราวของแหล่งการเรียนรู้สามศิลป์รัตนโกสินทร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังเหลืออีกหนึ่งตึกนั่นก็คือเรือนพำนักของเจ้าจอมเอื้อนและเจ้าจอมแถมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวภายในจะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับนาฏศิลป์จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในบ่ายนี้มีอะไรกับนุ่นในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อ่านี่ครับมาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ